เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สาม ธันวาคม ศูนย์วิทยุแจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง สภ.ศรีราชา ได้รับแจ้งเหตุมีคนร้ายลักทรัพย์ เป็นแบตเตอรี่รถเทเลอร์ บริเวณบ้านเลขที่ หนึ่งสามห้าทับหนึ่งสาม ถนนวัดบ่อหินถึงบ่อยาง หมู่ เก้า ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสายสืบ สภ.ศรีราชา ในที่เกิดเหตุพบรถหัวลากยี่ห้อวอลโว่ สีขาว หมายเลขทะเบียน เจ็ดสาม แปดสี่ศูนย์หนึ่ง ชลบุรี บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์อยู่ด้านหลัง จอดอยู่ริมถนน โดยมีนายโกศลดาวเศรษฐ์ อายุ สี่สิบ ปี ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมเดินไปชี้จุดที่คนร้ายเข้ามาลักทรัพย์ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่หายไปจำนวนสองลูก มูลค่าลูกละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยนายโกศลเปิดเผยว่า เมื่อคืนที่ผ่านมา ตนได้ขับรถเทรลเลอร์คันดังกล่าว มาจอดอยู่ข้างบ้าน ซึ่งจอดอยู่เป็นประจำทุกวัน ก่อนจะเข้านอนเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา พอตื่นเช้ามาเตรียมจะออกไปทำงาน จึงได้เดินสำรวจรอบรถ พบว่าแบตเตอรี่รถเทรลเลอร์ของตนหายไป พร้อมสายพ่วงแบตเตอรี่ โดยมีชิ้นส่วนที่ครอบแบตเตอรี่วางอยู่เกลื่อนบริเวณข้างรถ ตนจึงมั่นใจแล้วว่าถูกคนร้ายลักไปแน่นอน จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ ซึ่งตนเองคาดว่าคนร้ายต้องมามากกว่าสองคนอย่างแน่นอน เพราะแบตเตอรี่ลูกหนึ่งมีน้ำหนักมาก ถ้ามายกคนเดียวคงจะลำบาก ซึ่งในตอนนี้ตนก็เดือดร้อนเป็นอย่างมาก เนื่องจากไม่สามารถเปิดรถได้ เพราะรถคันนี้ใช้ระบบไฟฟ้า ต้องหาซื้อแบตเตอรี่มาใส่ก่อน ซึ่งต้องเสียเงินอีกหลายหมื่นบาท จึงต้องแจ้งให้เถ้าแก่ทราบ เพื่อที่จะขอยืมเงินไปซื้อแบตเตอรี่มาใส่ก่อน แล้วทำงานใช้หนี้เถ้าแก่ต่อไป อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง และสอบสวนพยานที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อติดตามจับกุมตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้